สวัสดีครับ เดี๋ยวเตรียมส่งบ่ายโมงนี้นะครับ เพิ่งตื่น เดี๋ยวเทสดูก่อน นี่ครับ ก็ ประมาณนี้ มองไม่ค่อยเห็นหรอก แดดมันแรง นะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจทักมาได้ เทสให้ทุกบอร์ดครับผม อันไหนซ่อมไว้แล้ว ถึงจะซ่อมไว้แล้วแต่ก่อนจะส่งผมก็เทสให้ทุกบอร์ดครับ เพื่อความชัวร์ครับ เดี๋ยวนี้บ่ายโมงผมไปส่งละ สนใจทักมานะ รุ่นนี้ซ่อมง่ายนะ ลองซ่อมดูก่อนนะครับ ช็อตไป3รอบก็เท่ากับ2รอบก็เท่ากับซื้อบอร์ดผมบอร์ดใหม่แหละ <laughs> ผมขายไม่แพงหรอก
ซื้อก็ซื้อเอายังก็ชีวิตไปจ้ะ ยังก็ซื้อ